อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมาที่ร้านชื่อว่าถั่ววิเศษพุทธมณฑลสาย 2สถาปัตยกรรมเลิศเหลือเกินอยากแนะนำให้มานะคะ เรามาคุยกับเจ้าของร้านและผู้จัดการคุณธีรัตน์ลีมายุวัฒนานนท์ยูจ๋าสวัสดีนะคะคุณย
สวัสดีครับพี่หลีดครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ู ร้านสวยมากเลยไม่นึกเลยว่าจะเห็นบรรยากาศแบบนี้พุทธมณฑลสาย
ขอบคุณมากครับ
2เล่าที่มาที่ไปของร้านและเมนูที่ภูมิใจนำเสนอสิคะ
งานออกแบบสถาปัตย์ที่ร้านออกแบบโดยอาจารย์กรกฎอารมณ์ดีนะครับเป็นดีไซน์รูปเปลือกถั่วคว่ำโครงสร้างเนี่ยใช้วัสดุธรรมชาติจากแต่ละชุมชนอย่างเช่นไม้ไผ่จากเพชรบุรีหรือเถาวัลย์แดงจากราชบุรีหลังคาใบสีเหลืองจากสุราษฎร์ธานีเหมือนกับอาหารของเรานะครับวัตถุดิบก็จะมาจากหลากหลายที่วันนี้เมนูที่อยากจะแนะนำคุณหรีดและคุณผู้ชมนะครับก็จะมีทั้งหมด5เมนู
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมเมนูแรกเลยเนี่ยได้แก่เมี่ยงปลากระพง
ค่ะ
นะครับผมเราใช้เป็นปลากระพงไซส์1กิโลนะครับหั่นเป็นชิ้นๆ
ค่ะ
นะครับ ราดด้วยซอสน้ำเมี่ยงนะครับสูตรของทางร้านนะครับทานง่ายๆครับจิ้มแล้วทานได้เลย
ค่ะ เมนูที่สองค่ะ
เมนูที่2ครับกุ้งแม่น้ำทอดซอสมะขามนะครับ
ค่ะ
กุ้งเนี่ยเราเลี้ยงเอาไว้ที่ร้านนะครับเราใช้กุ้งเป็นๆนะครับรสชาติเนี่ยเนื้อก็จะนุ่มสด
ค่ะ
เด้งนะครับราดด้วยซอสมะขามที่เราเคี่ยวใหม่ทุกวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่กุ้งไซส์กำลังดีทอดแล้วซอสมะขามแบบ อูมามิเลยนะจ๊ะไปเมนูที่3ของถั่ววิเศษพุทธมณฑลสาย 2
เมนูที่3ครับยำไข่แมงดาทะเลเราใช้แมงดาทะเลเป็นๆเหมือนกันย่างไฟนะครับให้กลิ่นหอมๆแล้วก็ทำไปปรุงนะครับใช้น้ำยำซอสมะม่วงแบบไทยๆรสชาติจัดจ้านนะครับไข่ก็จะมีความเหนียวนุ่มหอมครับผม
ค่ะ ค่ะ ไปอีกหนึ่งเมนูของถั่ววิเศษจ้ะ
เป็นเมนูผัด3เหม็นเหม็นที่1ได้แก่สตอจะมาจากทางใต้เหม็นที่2ได้แก่ชะอม
ค่ะ ค่ะ
เหม็นที่3ได้แก่กระเทียมโทนนะครับผมเราผัดกับวุ้นเส้นใส่กุ้งใส่ปลาหมึกนะครับมีความเผ็ดจัดจ้านนะครับทานอร่อย
ค่ะ ค่ะ แต่ละอย่างวัตถุดิบเนี่ยไปเลือกมาจากแต่ละที่ที่ดีที่สุดเลยไปอีกหนึ่งเมนูอันนี้
เมนูยอดฮิตแกงส้มปลากระบอกไข่ปลากระบอกเนี่ยแถวเนี้ยมันไม่มีไข่ครับเพราะงั้นถ้าจะได้ปลากระบอกไข่ต้องส่งมาจากนครศรีธรรมราชแกงส้มเนี่ยเราใช้พริกแกงใต้นะครับผักเราใช้เป็นยอดมะพร้าวนะครับกินด้วยกันรสชาติจัดจ้านและกลมกล่อมแน่นอนครับผมร้านถั่ววิเศษนะครับเปิดทุกวัน 11 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนะครับทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะมีดนตรีสดนะครับเป็นดนตรีโฟล์ก
ค่ะ หรีดขอการันตีให้ถั่ววิเศษพุทธมณฑลสาย 2เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านถั่ววิเศษ พุทธมณฑลสาย 2 ตั้งอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสาย 2 เข้าซอย 21/1 ตามป้ายมา 1 กิโลเมตร ร้านอยู่ภายในลานจอดรถ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ ชื่อร้านว่าถั่ววิเศษพุทธมณฑลสาย 2 เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point 1 คะแนน ก็จะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลดค่าอาหาร 10% นะครับ เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 ครับผม
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ขอขอบคุณแฟนๆ รายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับผลิตเล่เหมยชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ